สู้เด้อสู้เด้ออีพ่อสู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเขาอย่าให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณอสมรพสตท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกทุกท่านภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยมองกันไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิมกัน ให้ยืนยาวมันพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อย ยิ้มเพื่อปล่อยความชรา กิจกรรมเชิญออกมา อย่าอยู่คนเดียวโลกนี้ มามวนมาป้อนน้ำกัน หัวใจนั้นต้องมีดนตรีกอบโกยความสุขที่มี อยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้ากับคำว่าเท่าเศร้าเว้าสาเด้อ
เออครับก็จบลงแล้วครับ
พ่อหนูได้ยินว่าเพิ่นเป็นหมอลำบ่
การ
ตั้งแต่ใช้ GNO ก็สามารถเข้ามาแก้ไขปัญหากลิ่นอับของที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะพนักงานก็
เอาจักก่อนแน่นี่ให้ฟังจักก่อนแน่ รับได้ก่อน
happy นะคะ สามารถทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สามารถดูแล
ครับ
บอกครูแฟนแล้วให้ติดตามยังไงเพจเลยพ่อโยนเข้ามาในลิงก์เดี๋ยวจะจัดการให้
ให้น้องหมา happy มากขึ้นด้วยค่ะไม่ผิด
ครับครับ
นี่ให้คุณแฟนเอาเข้าลิงก์ พ่ออยากฟังแม่ลำสักก่อนหน่อยอ่ะ
เวลาฉันจะไม่มี <laughs> เวลาฉันจะไม่มีอ่าเห็นเราฟ้อนงามเดี๋ยวถ้าถ้าจะดูเปิดลำก็ไปวันที่สิบสี่เปิดเรียนอ่ะ
ครับ
เอาฝ่ายนี้เข้ามาไม่เกินห้านาทีสรุปให้หน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
ได้อะไรบ้าง
ตอนนี้เรามีกิจกรรมฟ้อนม่วนซื่น
อ่ามา ตัวแทนขอตัวแทน
ในการมาศึกษาดูงานของ
ขอตัวแทนกลุ่มนี้มั้ย เอาตรงนี้เอาตรงไหนสะดวก
นักศึกษาสกรอำเภอเขื่องในครับ ขอบคุณครับที่ท่านผู้ชมติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องมานาเฮานะครับเด้อ
ไม่เกินห้านาทีนะครับ จับเวลาเดี๋ยวประดาว
ช่องภาษาเพชรแก้วครับ
อ่า
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ